สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับทางช่องอำพล Channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมอยู่ที่ศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ ผมก็ได้มาขอโชคลาภที่สถานที่ตรงนี้นะครับ ผมจุดเลขธูปนะครับท่านผู้ชม นะครับ ได้ห้าแปดหนึ่งนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออก แปดห้าสองนะครับเกือบเข้าสามตัวตรงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามตัวเลขนะครับงวดของที่ สิบหก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูกันว่างวดนี้เลขธูปไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ จะได้ออกมาเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ก็อยู่ที่บ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมเผื่อ เอฟ ซี นะครับเดินทางมาอยากจะแวะเข้ามากราบไหว้ขอโชคขอพรนะครับ ที่ตรงนี้ยินดีต้อนรับนะครับ ที่วัดบ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมเชื่อว่า ทุกท่านมีความทุกข์แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าอยากจะมาขอโชคลาภที่สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็แวะเข้ามานะครับ จุดธูปนะครับสามดอกแล้วก็ ขอพรนะครับ ตั้งใจขอแล้วก็การขอโชคกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ให้ขอเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่าขอหลายอย่างนะครับ แล้วก็ต้องเป็นคนรักษาสัจจะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ กวาดสักนิดนึงนะครับทำความสะอาดที่ศาลไอ้ไข่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับส่วน ข้างๆก็จะมีศาลาหลวงพ่อสมใจนึกนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถ เข้ามากราบไหว้ขอพรกับ อองค์พระประธานหลวงพ่อสมใจนึกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคพร้อมๆกันนะครับ งวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเหลือไม่กี่วันนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ขอโชค ได้ขอพรนะครับกับไอ้ไข่วัดบ้านประมันนะครับสักหนึ่งนาทีนะครับท่านผู้ชม นะครับอธิษฐานจิตขอได้ผ่านทางช่องอำพล channel นะครับท่านผู้ชม นะครับให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ ขอ ด้วยความจริงใจนะครับขอแล้ว ต้องรักษาสัจจะนะครับว่าจะ นำเป็นของไหว้ของเล่นอะไรก็อธิษฐานในใจนะครับก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะครับตาม จิตใจของเรานะครับที่จะแผ่ไปถึง ดวงวิญญาณของ ไอ้ไข่นะครับซึ่งอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศาลไอ้ไข่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาขอโชคลาภอธิษฐานจิตนะครับขอโชคขอพรกับไอ้ไข่วัดบ้านประมันนะครับไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะครับผมมาจุดเลขธูปนะครับขอโชคต่อหน้าศาลไอ้ไข่วัดบ้านประมันนะครับ ผมจุดได้ ห้า แปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออก แปดห้าสองนะครับเกือบเข้าสามตัวตรงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้มาขอต่อนะครับสิบหกสิงหาหกแปด เดี๋ยวนะครับผมขอ วางเทียนใหม่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมพอดีผมลืมกระปุก เลขธูป อ่า เดี๋ยวผมขอไปเอาที่รถก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูตามรูปร่างของไอ้ไข่นะครับ
นะครับท่านผู้ชม
ในช่วงที่ รอเลขธูปนะครับ ก็ทุกๆครั้งที่มาก็จะเห็นแต่เลข ที่อยู่แถวใบหน้านะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณนะครับ แต่ว่าเลขชุดนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชม เป็นห้าเก้าเจ็ด นะครับในตรงจุดนี้นะครับจะเป็นห้าเก้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นเลขนะครับท่านผู้ชม เป็นสี่ห้าหกนะครับ อืม ส่วนด้านหลังนะครับก็ นะครับงั้นท่านผู้ชมก็เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขธูปนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับแป๊บนึง แปลกมากนะครับท่านผู้ชมปกติผมจะไม่ลืมนะครับ จะไม่ลืมกระปุกเซียมซีแล้วก็ อ่าเป็นเลข เลขธูปนะครับแต่วันนี้แปลกมากเลยนะครับลืมลืมเอามาแต่ว่าก็ยังเหลือเลขธูปแท่งหนึ่งอยู่ในรถ นะครับแล้วก็เซียมซีก็ลืมเอามาผมก็เลยเขย่าเซียมซีที่ศาลไอ้ไข่ซึ่งเป็นเลขสองตัวได้ออกมาเป็นสองแปดนะครับท่านผู้ชม นะครับสองแปดนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นเลขธูปกันนะครับหรือว่าจะเข้าสามตัวตรงๆนะครับงวดนี้ นะครับสิบหกสิงหาหกแปดนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่จะเดินทางมากราบไหว้นะครับ ขอโชคขอพรกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันก็เดินทางมาที่บ้านป่ามันนะครับ ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทางวัดบ้านป่ามันยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ได้มากราบไหว้องค์พระประธานนะครับหลวงพ่อสมใจนึกด้วยนะครับ นะครับตัวเลขนะครับที่ออกมาตัวแรกนะครับก็ได้เป็นหมายเลขสองนะครับท่านผู้ชมนะครับหมายเลขสองนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามที่สองไปพร้อมๆกันนะครับ การมาขอโชคกับไอ้ไข่วัดบ้านประมันนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับมาด้วยความตั้งใจนะครับจิตใจบริสุทธิ์แล้วท่านก็จะมีโชคนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับตัวที่สองก็ค่อยๆโผล่นะครับไหม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับส่วนตัวเลขตัวแรกนะครับเป็นหมายเลขสองนะครับค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับนะครับเลขค่อนข้างชัดเจนนะครับได้ออกมาเป็นสองหกนะครับท่านผู้ชมสองหกออกมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับไอ้ไข่วัดบ้านประมันนะครับเวลาท่านให้โชคท่านจะให้เข้าถึงสองถึงสองถึงสามงวดติดต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมสองหกมาแล้วนะครับจับตาดูเลขธูปให้ดีนะครับงวดนี้นะครับสองหกเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้เป็นเลขตัวไหนนะครับวันนี้แปลกมากนะครับท่านผู้ชม ปกติกระปุกเลขธูปกับ เซียมซี จะติดกระเป๋าผมตลอดนะครับที่ผมจะหิ้วมาขอโชคแต่วันนี้ลืมทั้งสองอย่าง แต่วันนี้ลืมทั้งสองอย่างนะครับ ผมก็เลยกลับไปที่รถนะครับ ไปเจอเลขธูปแท่งหนึ่ง นะครับเหลือแท่งเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ผมก็ได้นำมาจุดนะครับหรือว่าจะเป็นเลขธูปแห่งโชค นะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ เซียมซี ผมก็ขออนุญาตเขย่าที่ศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับท่านผู้ชม นะครับ สองหกนะครับเลข ชัดเจนมากๆนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า บางทีการไปเร่งไฟจุด เป็นการเผา ยังไงไม่รู้นะในความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกว่า รีบร้อนเกินไปนะครับท่านจะไม่ให้โชคนะครับก็เลยรอดีกว่านะครับท่านผู้ชม นะครับขออนุญาตพาท่านผู้ชมรอเลขธูป นะครับงวดนี้อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้เลขธูปก็ไหม้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะครับเริ่มจะโผล่ตัวเลขขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ทุกอย่างก็มีจังหวะมีเวลา นะครับ ของสิ่งเหล่านั้นนะครับท่านผู้ชมเราไม่สามารถไปเร่งความสำเร็จ เร่งโชค เร่งความหวังให้มัน ได้ดังใจของเรามันก็ยากนะครับท่านผู้ชมทุกอย่างต้องรอนะครับเหมือนกับวันนี้ที่ผมมาจุดเลขธูปไอ้ไข่นะครับ ผมก็ขออนุญาตพาท่านผู้ชมรอนะครับบางทีเราไปเร่งจุดไฟ รีบร้อนเกินไปท่านอาจจะไม่ให้โชคนะครับใน ในความรู้สึกของผมนะครับวันนี้ผมจะรอ จนกว่าเลขธูปจะไหม้หมดนะครับเผื่อว่า ท่านจะให้สามตัวตรงๆ นะครับเพราะว่างวดที่แล้วนะครับห้าแปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สลากกินแบ่งรัฐบาลออก แปดห้าสองนะครับเกือบเข้าสามตัวตรงๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอันว่า ไม่หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้จุดเลขธูปขอโชคไอ้ไข่นะครับงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจุดได้สองหกเก้านะครับท่านผู้ชม สองหกเก้านะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยนะครับกับไอ้ไข่ วัดบ้านป่ามันนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ ช่องอำพล Channel นะครับก็ได้มาตามตัวเลขนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็ช่องอำพลก็หวังว่าไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับท่านจะให้ตัวเลขให้โชคนะครับ ทางเลขธูปเข้าตรงๆนะครับไม่สองตัวก็สามตัวนะครับก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็อยากให้หมดหนี้หมดสินนะครับ สถานที่ตรงไหนศักดิ์สิทธิ์ช่องอำพลก็จะพยายามนะครับไปตามตัวเลขมาให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันนี้ช่องอำพล Channel ก็กราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอำพล Channel มาโดยตลอดนะครับช่องอำพลก็ไม่รู้จะ ขอบพระคุณยังไงนะครับก็ มีทางเดียวก็คือไปตามตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะครับให้ เอฟ ซี ได้มีโชค ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องพล Channel นะครับต้องกราบลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ